ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมพี่จะมาสอนวิธีการรับเพชรฟรี สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะผมฝากน้องช่วยกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับขอสักห้าสิบไลค์เนาะเออแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะผมเพื่อจะไม่พลาดในกิจกรรมนะครับผม ในส่วนของกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาในชวนเพื่อนกลับมามันใน Free Fire นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมมันมา ปีละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะผมมีสิทธิ์ลุ้นรับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรอย่างเยอะนะครับผมในส่วนของเพชรนี้นะครับผมเพชรฟรีด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะผมไป let's go สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังมองหา ไอ ดี นะครับผมหรือว่าต้องการขาย ไอ ดี Free Fire หรือว่าน้องคนไหนที่แบบเลิกเล่น Free Fire แล้วนะผมก็สามารถเข้ามาขาย ไอ ดี ที่เพจพี่ได้นะครับตอนนี้พี่ก็ได้สร้างเพจรับซื้อ ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่าใครที่ต้องการหา ไอ ดี ราคาถูกนี่เลยนะผมเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนี่ล่าสุดที่พี่ลงไปเลยนะผมราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมมีทั้งซองควง Evo ซองควง ดี แท็ก นะครับผมขายถูกๆนะครับผมอันนี้ก็ ไอ ดี เชื่อมเฟซนะผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมพี่ก็จะลงวันละ สองถึงสาม ไอ ดี นะครับผมก็นี่ตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ล่าสุดใครต้องการหา ไอ ดี ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผมมีเยอะนะครับผมตามนี้เลยนะผมเดี๋ยวลิงก์เพจเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับคนไหนที่สนใจขาย ไอ ดี หรือว่าต้องการซื้อ ไอ ดี นะครับตามนี้เลยโอเคครับผมก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ EXD Gamer นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมพี่จะมาบอกในส่วนของกิจกรรม กิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาหรือว่ากิจกรรมรับเพชรฟรี สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนี่เพชรนี้เลยแบบนี้เลยนี่ สองหมื่น กว่าเพชรก็คือแบบ อย่างเยอะอะบอกเลยว่าแบบโคตรเยอะเลยนะผม สองหมื่น นะครับผมนี่พี่มีอยู่ ห้าหมื่น แต่นี่คือได้ สองหมื่นเก้าพัน ก็คือ สามหมื่น อะเอาง่ายๆคือ สามหมื่น เพชรอะนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่มาเมื่อคืนนะผมก็คือกิจกรรมนี้เลยนะผม นี่ ของพี่ก็ลด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใครที่ยังไม่ดูคลิปนะผมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปพี่ได้นะครับ นี่ก็เป็นร้านค้าลดราคาลดราคาลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเยอะนะครับผม แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีในส่วนของชุดฮิปฮอปที่เป็นตำนานอยู่นะฮะเออชุดนี้แหละไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของกิจกรรม เออแล้วก็ล่าสุดก็คือกิจกรรมคาตานะนะครับผมตอนนี้มันเปิดให้เราเล่นแล้วนะครับผมตอนนี้พี่ก็ได้มาหนึ่งเอ่อโทเค็นแล้วนะครับผมไม่ต้องอันนี้คือไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมแบบ มันมาช้านะครับมันได้ช้าได้แค่หนึ่งโทเค็นแต่คือแบบเดี๋ยวดูนะเออพี่เพิ่งเล่นไปนะครับผมก็คือกดเข้าไปในเกมหนึ่งเกมอ่ะนะผมไม่ต้องเล่นก็ได้เข้าไปเฉยๆแล้วก็ไปฆ่าตัวตายก็ได้แล้วก็จะได้รับโทเค็นนะผมก็อย่าอันนี้กิจกรรมนี้มันมีแค่เจ็ดวันนะผมห้ามพลาดเลยนะเก็บไปทั้งหมดทั้งเจ็ดวันเลยนะครับผมเพียงแค่ไปเล่นเฉยๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมชุดเล่นไลท์นะก็คือชุดนี้นะผม อันนี้ก็วันนี้แหละเหมือนกันนะครับผมวันที่เอ้ยอันนี้วันที่สิบสามยังไม่มานะอีกนานอันนี้ก็กดรับไปเลย ในส่วนของกิจกรรมนี่นะผมกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมานะผมถ้าใครเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้เป็นอ่ะนี่พวกนี้มันก็คล้ายๆกันหรือว่าเหมือนกันนั่นแหละนะผม กิจกรรมนี้ก็คือให้เรานำ ไอ ดี ไก่นะครับผม ไอ ดี ที่เรา ไม่เล่นอ่ะเป็นเวลานานอ่ะประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันอ่ะนะครับผม ไอ ดี ไก่อ่ะสำคัญนะครับผมแต่คือก่อนหน้านั้นอ่ะพี่ไปหมดไปกับไอกิจกรรมนี้เว้ยเอา ไอ ดี ไก่ไปใช้สำหรับชุดนี้เว้ย นี่ชุดนี้นะผม นี่เอาไป ใส่กับ ไอ ดี นี้หมดเลยนะครับอุ้ยอย่างเยอะทำไมเยอะจังวะ เอาไปใส่กับ ไอ ดี นี้หมดเลยเว้ย นี่ เลยแบบหมดเลย ไอ ดี ไก่ตอนนั้นนึกว่าแบบ ครั้งละ ไอ ดี ละตอนแรกพี่นึกว่าแบบ ไอ ดี ละหนึ่งเกมไงสรุปคือแบบ หนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งเกมเอ้ยหนึ่ง ไอ ดี กี่เกมก็ได้นะผมแต่คือพี่ใส่ไปหมดเลยตั้งสี่ห้าหกเจ็ด ไอ ดี อ่ะ <laughs> หมดเลยตอนนี้คือหมดเลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้คือพลาดเลยนะผมอันนี้ก็ถ้าน้องๆเข้าในส่วนของ อ่า ไอ ดี ไก่นะผมมันก็จะขึ้นให้ใส่ ยู ไอ ดี นะผมมันจะขึ้นให้ใส่ ยู ไอ ดี ตรงนี้มันจะเป็นแบบให้กรอก ยู ไอ ดี อยู่ตรงตรงนี้ตรงนี้มุมขวานี่ด้านบนนี้นะผมแล้วก็น้องๆเอา ยู ไอ ดี ของน้องๆก็คือ ยู ไอ ดี ของตรงนี้นะผม นี่อย่างเช่นของพี่ก็สามสี่สี่สี่สองเจ็ดสามเจ็ดนะผมก็เอา ไอ ดี ไอ้พวกนี้แหละ ยู ไอ ดี พวกนี้แหละนะครับผมไปใส่ในส่วนของอ่า ตรงไหนวะตรงนี้นะผมมันจะมีให้ใส่ ยู ไอ ดี อยู่นะผมก็คือใส่ไปเลยนะผมก็คือได้ทั้งเราตัวเราแล้วก็ได้ทั้งตัวเพื่อนนะครับ ก็คือได้ทั้ง ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองอย่างเช่นน้องๆก็เอาไปใส่ ยู ไอ ดี ถ้าน้องเข้าเอ่อ ไอ ดี ไก่ของน้องๆก็น้องๆเอา ยู ไอ ดี ของพี่ไปใส่ก็ได้สามสี่สี่สี่สองเจ็ดสามเจ็ดนะถ้าเหลือจริงๆนะเออก็ไปใส่ดูแล้วก็กด มันจะมีอยู่นะครับผมสำหรับ ไอ ดี ไก่นะแต่คือพี่ไม่มีไงเออพี่จะมาบอกคร่าวๆแค่นี้แล้วกัน มันจะขึ้นอยู่แล้วก็มันจะได้รับอันนี้ก็ หนึ่งคนนะครับผมชวนหนึ่งคนก็ ไอ ดี ไก่ทั้งหมดเจ็ด ไอ ดี อ่ะมันก็จะได้ทั้งหมดนี้เลย ก็คือเอาง่ายๆคือเรามี ไอ ดี ไก่เจ็ดหลักไอ้เจ็ดตัวแล้วก็เราก็เอา ไอ ดี หลัก ยู ไอ ดี หลักของเราไปใส่ทั้งเจ็ดตัวเราก็จะได้ทั้งหมด นี่พวกนี้ เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบหกกล่องเนี่ยโคตรเยอะเลย นะครับ แล้วก็ชวนไปครั้งที่หนึ่งก็ได้หนึ่งกล่องนะแล้วก็สามคนก็สามกล่องแล้วก็ห้าคนก็ห้ากล่องแล้วก็เจ็ดคนก็เจ็ดกล่องนะครับผมอย่างเยอะบอกเลยสิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหก สิบหกกล่องนี่คือมีสิทธิ์ลุ้นรับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรไปแบบฟรีๆนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้นะสำหรับน้องๆน้องๆคนไหนที่แบบมี ไอ ดี ไก่นะเออแต่คือ ไอ ดี ไก่นี่คือ ไอ ดี ที่ไม่ได้ล็อกอินเป็นเวลานานนะครับผม เข้าไปล็อกอินเลยแล้วก็เข้าไปใส่นะครับส่วนพี่ก็ไม่มีนะครับผมอดเลย ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม ไอ ดี พวกนี้พี่ก็ยังไม่มีเหมือนกัน ถ้ามีก็คือเดี๋ยวจะมาทำให้ อีกรอบหนึ่งละกันนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นร้านค้าอันนี้ก็สามารถแลกได้แล้วอันนี้ก็สามารถแลกเป็นเอ่อเพลง แล้วก็มีชุดด้วยนะผมชุดผู้หญิงแต่คือพี่น่าจะแบบ ไม่ได้แลกแล้วแหละนะครับโทเค็นในพวกนี้ ก็ดูดิว่ามันเล่นยังไงวะกิจกรรมนี้นี่นะครับผมอันนี้วันที่เก้าวันนี้แหละนะผมเปิดเนื้อเล่นแล้วเล่นครบสิบห้านาทีเล่นครบสามสิบนาทีเล่นครบเอ่อสี่สิบห้านาทีแล้วก็เล่นครบหกสิบนาทีห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบอันยี่สิบอันนี่คือแบบเล่นมาตั้งแต่วันที่อะไรวะขอดูก่อนนะ ตั้งแต่วันที่ เก้าจนถึงวันที่ วันที่เก้าอย่างเดียว วันที่เก้าอย่างเดียว นะครับ ห้าสิบ โอ้พี่ไม่น่าไปแลกไอ้นี้เลย เออแต่มันมีสิทธิ์เอ้ยแต่เลทได้อยู่นะแต่ไอเฉพาะแลกเฉพาะไอเสื้อกับรองเท้าอย่างเดียวก็ได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเออ วันนี้ใช้เท่าไหร่หกสิบสองเดี๋ยวนี้คือหกสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดอันนี้มันได้เท่าไหร่โอเคแลกได้เลยเล่นครบหกสิบนาทีนะครับผมตามนี้เลยนะครับใครอยากเล่นก็คือวันนี้นะครับผม โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วก็อย่าลืมพาไอดีไก่หรือว่าไอดีเด็กของเราที่แบบไม่ได้เล่นเป็นหรือว่าไม่ได้อินเป็นเวลานานนะผมก็ไปเล่นนะครับตามนี้เลยนะผมไปแล้วบ๊ายบายครับ